เมื่อวันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมา Porsche ประเทศไทย โดยบริษัท เอเอเอส ออโต้ เซอร์วิส จำกัด ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ Porsche อย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ได้จัดงานเปิดตัว Panamera S E-Hybrid ยนตรกรรมหรูที่ขับเคลื่อนด้วยขุมพลัง plug-in ไฮบริดคันแรกของโลก สู่สายตาชาวไทยเป็นครั้งแรก ณ โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัล Panamera S E-Hybrid ใหม่ล่าสุดคันนี้ ถือได้ว่าเป็นรถไฮบริดระดับหรูที่เปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพที่ขับเคลื่อนด้วยระบบไฮบริดแบบคู่ขนาน หรือ Parallel Hybrid ซึ่งมีต้นกำลังจากเครื่องยนต์เบนซิน V6 ความจุ 3.0 ลิตร ที่จ่ายเชื้อเพลิงแบบ Direct Injection พร้อมระบบอัดอากาศแบบ Supercharge และมอเตอร์ไฟฟ้า Synchronous ที่มีการพัฒนาประสิทธิภาพของแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนใหม่ ให้มีกำลังเพิ่มขึ้น 9.4 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ไม่เพียงเท่านี้แบตเตอรี่ยังสามารถชาร์จไฟผ่านเครื่องมือชาร์จ Porsche Universal Charger AC ที่ได้มาตรฐานในเวลาเพียงแค่ 2 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้ Panamera S E-Hybrid ใหม่ยังพิถีพิถันในเรื่องการออกแบบ ด้วยรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปด้วยความเป็นสปอร์ตภายใต้ความหรูหรา สง่างามได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตั้งแต่ไฟหน้าแบบ LED มีความโดดเด่นมากขึ้นพร้อมลายเส้นที่ลากยาวต่อเนื่องไปถึงบั้นท้าย ซึ่งมีการออกแบบฝากระโปรงท้ายใหม่ รับกับกระจกหลังดีไซน์คมเข้มตามแบบฉบับ Gran Turismo ที่ช่วยเพิ่มความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น รวมถึงสปอยเลอร์ที่กว้างขึ้นและเชื่อมต่อกับไฟท้ายได้อย่างกลมกลืน และปิดท้ายด้วยเอกลักษณ์พิเศษที่สะท้อนถึงความเป็น e-Hybrid ด้วยการเพิ่มโทนสีเขียวรักโลกที่โลโก้ Panamera S ที่ด้านท้าย พร้อมสัญลักษณ์ e-Hybrid ที่ด้านข้าง รวมถึงมาตรวัดและคาลิปเปอร์เบรกสีเขียวอ่อนมาให้ในเวอร์ชันนี้ด้วยค่ะ ส่วนภายในห้องโดยสารยังคงความหรูหราและมีออปชั่นอำนวยความสะดวกอีกมากมาย พร้อมเสริมทับด้วยฟังก์ชันพิเศษที่ให้คุณสามารถเปิดการใช้งานระบบต่างๆ ได้ผ่านแอปในสมาร์ทโฟน อาทิเช่น ตัวบ่งบอกถึงสถานะแบตเตอรี่ที่ได้รับการชาร์จ หรืออุปกรณ์เสริมการควบคุมอุณหภูมิ Climate Control Option เพื่อความสะดวกสบายที่เพิ่มมากขึ้น Panamera S E-Hybrid ใหม่มีพละกำลังรวมสูงสุดถึง 416 แรงม้า พร้อมถ่ายทอดกำลังสู่ระบบขับเคลื่อนที่ล้อคู่หลัง ผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ Tiptronic S 8 จังหวะ ที่ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพการทำงานของฟังก์ชัน Start Stop โดยระบบจะทำการปิดการทำงานของเครื่องยนต์ได้เร็วขึ้น เมื่อกำลังจะหยุดการทำงานของระบบ Coasting ซึ่งทำให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้มากกว่า 32 กิโลเมตรต่อลิตร พร้อมสมรรถนะที่โดดเด่นอย่างไร้ขีดจำกัด และทำอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ด้วยเวลาเพียง 5.5 วินาที พร้อมตัวเลข top speed ที่ระดับ 270 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ แล้ววันนี้ AAS พร้อมให้คุณได้สัมผัสกับอีกหนึ่งสุดยอดนวัตกรรมยานยนต์จาก Porsche ที่สรรสร้างและรวบรวมเทคโนโลยีอันก้าวล้ำกับ Porsche Panamera S E-Hybrid คันนี้ด้วยราคาค่าตัว 9.6 ล้านบาท พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับการรับประกันจากโรงงาน Porsche ประเทศเยอรมนีนานถึง 9 ปีค่ะสำหรับท่านที่สนใจสามารถเข้าไปสัมผัสกับสุดยอดเทคโนโลยีของ Panamera S E-Hybrid ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม AAS ถนนวิภาวดี หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทางฝ่ายขายได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02-522-6655 ต่อ 101 ถึง 103 หรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ได้ที่ www.porsche.co.th ค่ะ